คุณเคยกังวลไหมคะที่เห็นลูกไม่กล้าแสดงออก หรือรู้สึกว่าลูกมีความคิดสร้างสรรค์นะ แต่ไม่รู้จะส่งเสริมอย่างไร วันนี้ครูปูมีเรื่องราวของน้องขนมพิมพ์มาเล่าให้ฟัง จากวันแรกที่เห็นน้องขนมพิมพ์ทำคุกกี้ชิ้นเล็กๆคัพเค้กชิ้นเล็กๆ จับดินสอขีดเส้นให้ตรงก็ว่ายากแล้วสำหรับเด็กวัยนี้ ในคลาสแรก ๆ ที่มาเรียนน้องได้ทำคุกกี้รูปหน้าหมี ได้จับช็อกโกแลตขีดเป็นเส้นตาหูจมูกปาก เราอาจจะเห็นเส้นไม่ตรงตามแนวบ้าง ปากหูจมูกไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดบ้าง แต่ผลงานชิ้นนี้สร้างความภูมิใจกับน้องขนมพิมพ์มาก จนถึงผลงานล่าสุดน้องเรียนทำเค้ก snowman จากมัชเมลโล่ในแบบครูให้ทำแค่มัชเมลโล่2ชิ้น เพราะจะไม่มีที่เขียนช็อกโกแลตที่เป็นส่วนขาของ snowman แต่น้องขนมพิมพ์จัด 3 ชิ้นเลยจ้าครูเลยถามว่า แล้วขาของ snowman จะไปอยู่ตรงไหน น้องขนมพิมพ์ตอบเราว่า หนูจะให้เขากระโดดกางขาค่ะ แล้วน้องก็ใช้ช็อกโกแลตวาดเส้นเป็นขาออกมา และน้องก็ได้ผลงานชิ้นนี้ออกมา เขาลงมือทำเองตั้งแต่การทำขนมเค้ก การปาดครีม และการแต่งหน้าเค้ก ผลงานอาจจะไม่ได้เหมือนแบบที่ครูสอน แต่ผลงานชิ้นนี้น้อง create เอง 100% 5ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆ ที่มาเรียนที่ชูการีเราเริ่มจากความสบายใจบรรยากาศผ่อนคลายไม่กดดันในคลาสแรก ๆ เราจะแนะนำน้องๆ ให้เริ่มจากทำคุกกี้ชิ้นเล็ก ๆ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบมาก ขั้นตอนที่ 2 เราจะเริ่มสร้างความมั่นใจทีละนิดค่ะ เพิ่มความท้าทายลงไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป จากคุกกี้ค่อยๆ ขยับมาเป็นคัพเค้กค่อยๆ ขยับมาเป็นเค้กก้อน ต่อมาเราจะเริ่มให้น้องปลดปล่อยจินตนาการ ให้อิสระในการคิดและการออกแบบ อย่างน้องขนมพิมพ์ คิดที่จะทำ snowman ที่กำลังกระโดด แทนที่จะทำนิ่งๆ เหมือนตัวอย่างของครู ขั้นต่อไปคือเราจะเสริมแรงบวกชื่นชมไอเดียและความพยายาม ถ้าน้องขาดเหลืออะไรเราจะหยิบยื่นให้ เพื่อให้เขาสามารถ create จินตนาการที่มีอยู่ในหัวได้ และสุดท้ายคือการสร้างประสบการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ เรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ 10 ครั้งที่ผ่านมาน้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ทั้งความมั่นใจและทักษะ ลองนึกภาพดูค่ะในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ลูกของคุณจะกลายเป็นเด็กที่มั่นใจ กล้าคิด กล้าทำและภูมิใจในผลงานของตัวเอง เหมือนที่น้องขนมพิมพ์เป็นอยู่ในตอนนี้ คุณจะได้เห็นรอยยิ้มของลูก ได้ยินเสียงหัวเราะ และได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีขีดจำกัด คุณอยากให้ลูกเริ่มพัฒนาความมั่นใจและความคิดสร้างสรรค์แบบไหนดีคะเวิร์กช็อปทำคุกกี้พี่หมีแสนสนุก หรือการทำเค้กสุดสร้างสรรค์แชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะ หรือจองคอร์สเรียนได้ทาง Line @ครูปู.sugary